คืนนี้ฮะละครใหม่นะครับ
ครับ
น้องมิกนะครับกับน้องกานต์
ถูกต้องมาแน่
เงากามเทพนะครับโอ้โหสนุกแน่นอนนะครับเขาเปิดเรื่องมาก็วุ่นวายกันเลยครับกับฉากนี้ครับอุ่นเครื่องกับฉากเปิดตัวของน้องกานต์ที่รับบทเป็นดอกเทียน
ครับ อืม
เด็กหนุ่มนะครับที่สู้ชีวิตที่พาพี่ๆน้องๆนะครับมาขายของริมทะเลเฮ้ยการบอกว่าลุคบ่อยๆผมสั้นแบบนี้เนี่ยซึ่งเบื้องหลังการถ่ายทำที่ทะเลนี่นะครับบอกเลยว่าวิกผมนี้แหละครับเป็นอุปสรรคสุดๆเลย
ครับ นั่นไง
การเขาต้องคอยจับเซตนะฮะเซตตลอดให้เข้าที่เข้าทางครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ครับ และฉากนี้นะครับการเท่มากต้องช่วยเหลือส้มโอชมพูนุชที่กำลังถูกลวนลามนี่แล้วการแมนๆเลยนะพี่แอม
ฮะ
เข้าไปปกป้องเลยครับผมพร้อมกับแม่ไม้มวยไทยอีแออีแออีแอปึ้งปึ้งปึ้งยังนี่อ่ะ
นี่ดู
ตัดภาพไปที่พระเอกมิกทองระยะนี่นะฮะในหัวโรมทำยังไงครับงานเข้าเหมือนกันเพราะว่าไปมีเรื่องกับนักเลงชายหาดฉากนี้นะครับมิกก็เลยจัด
ครับผม นี่ เฮ้ย
action ให้ได้ชมกันหน่อยนี่ใครคิดถึงลูกผู้ชายพันธุ์ดีมาแน่มาแน่
ฮีโร่ฮีโร่
<laughs> อ่ะพี่ยังอยากดูเลยเห็นไหมล่ะ
ทำไมล่ะทำไมล่ะ
นะฮะบอกเลยว่าแฟนๆจะได้เห็นความมุ้งมิ้งน่ารักของพระนางตั้งแต่ฉากนี้นะครับเจอกันครั้งแรก first impression ประทับใจกันทั้งคู่เลยครับ
ซีนเปิดตัวของพวกเราทุกคนนะครับผมของผมก็จะเท่ๆหล่อๆหน่อยครับ
ใช่
แต่ก็มีบู๊ด้วยนิดหน่อย
ในเรื่องไงคะคือเขาอะโดนลวนลาม เราก็เลยเข้าไปห้ามแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยแฟนฉันอะเป็นแชมป์ไทย boxing นะแล้วหนูก็ฮะฮะฮะ
ตั้งการ
ฮะ ฮะฮะฮะอย่างนี้เลย <laughs> นึกว่าแอโรบิก
เป็นฉากที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับผมเป็นฉากเปิดตัวนะครับ อยากให้ดูครับ พวกเราเต็มที่มากๆ ทีมงานทุกคนเต็มที่มากๆครับกับการถ่ายทำครับฝากด้วยครับ
เอาละครับคืนนี้นะครับรอติดตามชมนะครับคืนแรกเงากามเทพครับ
ครับ
20:40 น.ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ